พวกเราคณะ มูลนิธิส่งเสริมและคุ้มครองพระพุทธศาสนา วันนี้ขณะนี้ก็ได้มา เยี่ยมคุณรุธนะคะ เพราะว่าคุณรุธเนี่ย เขาป่วยแบบหกล้มลงไปหัวฟาดพื้นไม่ได้สติมาเกือบอาทิตย์แล้วเนาะค่ะ
ครับ
ก็จึงได้มาเยี่ยมนะคะ ก็ขอมากราบไหว้ องค์พระพุทธในบ้านแล้วก็ เทวดาเจ้าที่เจ้าเจ้าที่เจ้าทาง นะคะในบ้านเพื่อขอ อนุญาตขอความเป็นสิริมงคลที่จะมา ดูแล ดวงวิญญาณของ คุณรุธด้วยนะคะขออนุญาตค่ะ
สาธุสามไป
ค่ะอันนี้คือที่นอนของคุณรุธนะ ลูกสาวเขาเป็นคนบอกนะคะคือหัวนอนเนี่ยหันตรงประตูเป๊ะเลยเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ประตูเนี่ยเป็นทางเข้าของคนก็เดินผีก็เดินนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะนอนไม่หลับเพราะว่าผีรบกวนไง พอนอนไม่หลับแกก็ทำยังไงจะให้นอนหลับแกก็ดื่มเบียร์ดื่มเรื่อยๆ
อ๋อ
แม้แต่ที่จะไปร่วมงานกับเราเดินทางไปต่างจังหวัดแกก็ดื่มเบียร์ไม่หยุดจนติดแล้วไง พอดื่มมากๆก็ หกล้มหัวฟาดพื้นไปนะคะ
อื ม
เบาหวานขึ้นสี่ร้อยเนี่ยมันไม่เหลือแล้วนะคะเนี่ยถึงได้หมดสติมา
ก็คือนอนนี่ก็หัวไม่ควรตรงประตูใช่ไหม
นี่ไงชัดเลยเนี่ยเขาอันนี้คือเขาก็ไม่รู้เรื่องฮวงจุ้ยไงคือถ้าจะถามซอกสักคำหนึ่งว่าเออทำไมผมนอนไม่หลับก็จะมาตรวจดูห้องนอนทันทีเราก็จะรู้ว่าอ๋อนอน
อ๋อต้องต้องปรับไปทิศไหนครับถ้าประตูมาทางนี้แล้ว
นู่นอย่างนี้นะ
หัวต้องไป
อ๋อก็ก็หัวหันไปทางนู้นไง
ลุงคุยกับแม่แล้วเดี๋ยว
อ๋อ
หัวหันไปทางนู้นนะคะก็
การของพ่อนะเดี๋ยวนู่นน่ะเก็บเสื้อผ้าพ่อ
ก็จะไม่โดน
อ๋อครับ
แล้วให้อยู่ห่างประตูไว้นะคะ
ครับครับ
อันนี้อยู่
เก็บเสื้อผ้าพ่อ
อันนี้เป็นตัวอย่าง
ใกล้ประตู
แล้วเสื้อผ้า
เลยครับ
นะคะ
ของพี่ทุเรียนน่ะแยก
นะคะนี่ไงถึงจะได้มี
แล้วเสร็จแล้ว
ปัญหาทันทีนะคะ
ฮะ
เครื่องใช้ของพี่ทุเรียนน่ะเดี๋ยวเก็บ
นอนไม่หลับไง
นอนไม่หลับ
ทุกทรมานนานแล้วมันเป็นปีเนี่ยนอนไม่หลับ
แล้วก็
อ๋อ
ใช่ไหมเขา
ของแม่
ครับ
ย้ายบ้านหลังนี้นานยัง
มันไม่ใช่มีแค่หนังสือมีห้าไกลๆที่ลุงเอาไปเมื่อ
อาหมวย
ย้ายบ้านนี่นานยังมามานอนนี่นานยัง
ปี
ประมาณปีหนึ่งได้ค่ะ
อ๋อปีนึงก็
โอ้ปีหนึ่ง
มีผลแล้ว
มีผลใช่ไหมฮะ
สามเดือนก็มีผลแล้วนอนไม่หลับแกก็ทุกข์ทรมานนะพยายามดื่มเบียร์เพื่อให้หลับไง
อ่า การนอนไม่หลับคือหัวมันตรงประตู
ใช่ใช่ค่ะนะคะ
โอเคครับโอเคครับอ่ะ
ก็เดี๋ยวที่พระตั้งตรงนี้ ข้างบนนะคะ
ครับ
ได้ตั้งตรงนี้ได้
อ๋ออันนี้ความสูงนี่ประมาณหลังตู้เลย
ถ้าเป็นหิ้งพระองค์เดียวอ่ะเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะหิ้งแบบ ติดติดผนังอ่ะ
อ๋อ
ไม่เกินไม่ห้าสิบ
นี่แหละฮะก็จะเป็นหิ้งพระพอดีแต่ว่ามันมีธูปมีอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
ไม่ให้เกิน ไหนองค์พระอยู่ไหนไม่ไม่ใช่เราต้องดูองค์พระ
ถังธูปอ่ะถังธูปอ่ะ
มองแล้วไม่มีฮะ ไอ้ที่เขาไม่มีหิ้งพระ
อ๋อทำไงได้เปลี่ยนเพิ่มได้ไหม
ก็เดี๋ยวเขาฟื้นมาแล้วเราคอยบอกเขา
อ่าค่อยทำหิ้งพระตรงนี้นะ
ก็จุดนี้ จุดนี้ค่ะ
อ่าคุณรุ้ต้องตั้งองค์พระ
ค่ะนะคะ
ตรงนี้
ค่ะแล้วก็ คือฮวงจุ้ยประตูบ้านก็
ได้ไหม
ควรจะประตูอยู่ด้านซ้ายคือหาเงินเนี่ยต้องอยู่ซ้ายมังกรนะคะถ้าอยู่อย่างนี้ก็มีแต่เรื่องเสียตังค์อ่ะหาเงินยากนะคะ
เอาประตูเข้าตรงนี้
นู่นเข้าทางฝั่งซ้าย
อ๋อ
ค่ะนะคะอันนี้ต้องปิดปิดแล้วไปเข้าทางนี้
เดี๋ยวนะ
นะคะ
อันนี้ประตูเข้าฝั่งซ้ายไม่ได้ ต้องประตูต้องเข้าฝั่งขวา
ใช่ใช่ ไหนขอดูหน่อยซ้ายเป็นอะไร อันนี้เราเปิดประตูนี้ได้ไง
เปิดประตูฝั่งโน้นนะ
ใช่ต้องเปิดอันนี้นะคะ
อันนั้นประตูเหมือนห้องลูกน้องไอ้ไอ้เทิงอ่ะที่เคยไปช่วยซ่อนที่ชัยภูมิอ่ะ
อ๋อ
ที่ไปกันสองคน
อ๋อ
แต่ซ้อมไม่ได้ไปชัยภูมิ อันนี้ต้องเปิดประตูนี้
ครับครับ
ให้เขาเข้าออกทางนี้ เงินทองก็จะเข้ามือนะ
อ๋อ
ถ้าอยู่นี่เงินไม่เข้าหาเงินยาก
เงินไม่เข้า ต้องเข้าประตูต้องเข้าฝั่ง
ต้องเปิดนะอันนี้นะคะ
เป็นฝั่งมังกรใช่ไหม
ค่ะฝั่งมังกร
อ๋อ
แล้วประตูซ้ายเนี่ยถูกต้องแล้วซ้ายมังกรถูกแล้ว
โอเค
นะคะ อันนี้ก็ขอ
เดี๋ยวเราจะ
หันหน้าท่านออกประตู นะคะ
อ๋อ ต้องหมุน
ถึงจะมีพลัง
ครับ อันนี้ อันนี้หันหน้าเข้าบ้าน
อันนี้หันข้าง อันนี้หันข้าง
หันข้าง ไอตัวศาลพระภูมิครับ ท่าน ท่านผู้ชม
นี่ไงหน้าทางนี้ไอ้เดี๋ยวเขามีสีหน้าเหรอ
เขามีสีหน้า ก็เพียงแต่
ต้องหน้าองค์พระองค์พระ
ต้องกลับหน้าองค์พระออก
มีสาม สามหน้าเพราะข้างหลังเป็นตัน
อ๋ออย่างนี้ก็ผิดแล้วอ่ะก็คือต้องหันทางนี้นะคะหันทางประตู
อ๋อ หันออกทางประตู
ประตูประตูประตูบ้านนะคะ
ประตูบ้านอยู่ทางนี้นะครับ อืม
น้ำแก้ว
มาแล้วจ้า
จ่าได้แล้ว ช่วยเคลียร์หน่อย
เคลียร์ตรงนั้นหน่อย
ไอ้หญ้าไม่ใช่ต้นไม้อันนี้วาง ที่เดิมแล้วเอาต้นไม้ออก ใบไม้ออก แล้วองค์พระเขาอยู่ไหนอ่ะ ไม่มองไม่เห็นนะ
ไม่มีพระ
ช่วยมองหน่อยมีไหม
อ๋อองค์พระล้มนี่ไง
เอาช่วยจัดการให้หน่อย
ล้มล้มล้ม
เห็นแล้วผมเห็นแล้วนะ
เลยสาย
ไม่เป็นไรที่ไหนก็ได้ที่ที่เขาอยู่
เลยสายสาม เอาที่เขาอยู่กันแล้วต้องไปตรงนี้
อาอาชี
พอดีนี้เขาเขาเพิ่งย้ายเมื่อคืน
อ๋อ
เอ่อปักธูปตรงนี้
ราราชพิพัฒน์เขาคิดแพงเหรอ
ไม่ใช่เขาบอกว่าไอ
คือยังไงไม่เข้าใจ
ซี ยู นั้นเป็น ไอ ซี ยู ที่มีการหมุนเวียนเยอะฉะนั้นคนที่แบบว่าอยู่นิ่งๆเขาจะย้ายออกเพื่อไปอยู่ตรงเป็นแบบเป็นสำรองอ่ะ
แล้วกดกดวาง เอามาแรงแล้วดับ ลมมันแรงก็เยอะทำไงดี
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้ที่ชอบ
ไม่เนี่ยพี่อันไหนที่ไม่ใช้ได้ไว้ตรงนี้เดี๋ยวเราก็มาหยิบเอา
อันนี้ไปที่โรงพยาบาล
รวมกันเออรวมกันไปก่อน
นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้โหอันนี้ก็มี
พี่นี่อะไรอ่ะ
ยาแนวยังมียาแนว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ฮะพี่
อ๋อถังฝุ่น
สีสีเหรอ
ไอ้ถังมันนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สีเหรอ
สีครับน้ำยารองพื้นปูนก่อนทาสี
ด้วยจิตศรัทธามุ่งมั่นรักษาพระพุทธศาสนา บุญนี้ก็ขอถวายบุญแด่เทพยดาเจ้าที่เจ้าทาง
พี่ ช่วยได้ปะ เราเก็บตรงนี้ไงเนี่ยพี่ยกมานี่
อ่าครับ
ศาลพระภูมิแห่งนี้ให้ได้รับบุญที่พวกเราคณะ
ปวดแขน
มูลนิธิส่งเสริมและคุ้มครองพระพุทธศาสนาขอ ทุกทุกท่านได้ถวายบุญแด่เทวดาเจ้าที่เจ้าทางณตรงนี้ ด้วยข้าพเจ้านางลดาวัลย์ ปวีณชัย ตั้งใจที่จะมา เชิญดวงวิญญาณ คุณคุณรุต คุณรุตลีทรัพย์ปรีชา
อ๋อเขาเปลี่ยนเป็นนัดปรีชาลีซับปรีชาแล้วนะ
ลีทรัพย์คุณรุตลีทรัพย์ปรีชานะคะ
ไม่ใช่คุณรุตนะคุณนัทปรีชา
อ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้
ซึ่งขณะนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เอา
เป็นชื่อปีศาจ
ล้มป่วยหมดสติ
เป็นชื่อปีศาจ
อยู่ที่ เราจะได้เดินทางไปพบ
ผมบอก
เขานะคะเพื่อ เชิญดวงวิญญาณ
ไม่รู้ว่าผมก็ยังบอกว่า
ที่บ้าน
ดีไง
ดูแล้วมันเหมือนเนอะ
หลังนี้
ที่พี่เห็นใช่ไหม
ให้เขาได้ฟื้นตัวขึ้นมานะคะ
ไม่ไม่ตอนนั้น เขาโทรมาคุยผมพี่ผม
ก็ขอ อนุญาตเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเป็นที่พึ่ง
ทำเป็นดอกไม้ด้วยผมบอกว่ามันดูไม่ดีเลย
ดูเหมือนนี่
ใช่
ที่พี่พูดอะ
ที่จะได้กระ
ใช่
ดูเหมือน
เมื่อกี้เราก็ดูครั้งแรกเราก็ตกใจเห็นเหมือนกัน
ทำการครั้งนี้ โดยเร็วและสำเร็จ ราบรื่นไม่มีอุปสรรค ก็ขอ บารมีเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเชิญดวงวิญญาณคุณรุต
ที่รองเท้าอยู่ข้างบน
ไปตาม พวงมาลัย ที่จะได้ เชิญไปณบัดนี้ ขอบารมีเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเป็นที่พึ่งเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
หักเลยซ้ำ หักให้ ไม่มีไอ้นั่น
ไม่เป็นไร
สาธุ เอาไปที่โน่น
ขอกราบนมัสการบูชาพระภูมิชัยมงคลคุณตาคุณยายภูมิเจ้าที่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภูมิมัสมิงทิสาภาเคสันติภุมมา มหิทธิกา เตปิอัมเหอนุรักขันตุ อโลคเยนะสุเขนะจะอิติสุขโต อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ พระภูมิชัยมงคลเทวาคุณตาคุณยายภูมิเจ้าที่สักการะวันทนัง ข้าพเจ้านางลดาวัลย์ ปวีณชัย คณะทำงานมูลนิธิส่งเสริมและคุ้มครองพระพุทธศาสนา มีความตั้งใจที่จะ เชิญดวงวิญญาณ คุณรุธนะคะ ที่ได้มารักษาที่ห้อง ไอ ซี ยู พักพิงแห่งนี้ ก็ขอให้เชิญดวงวิญญาณเข้าร่างให้เขาฟื้น วันนี้เลยนะคะ ก็ขอด้วยจิตศรัทธามุ่งมั่นรักษาพระพุทธศาสนาขอถวายบุญแด่ องค์ พระภูมิชัยมงคลและคุณตาคุณยายพระภูมิเจ้าที่แห่งนี้ให้ได้รับบุญทั่วหน้ากันค่ะ ก็ขอความเป็นสิริมงคลให้การกระทำการครั้งนี้ได้ราบรื่นไม่มีอุปสรรคค่ะ และเป็นสิริมงคลแก่ทุกๆท่าน แล้วก็ครอบครัวคุณรุธด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุ
โอเค
หมดสติตั้งแต่ยังที่บ้าน
ใช่หลายวันแล้ว วันนี้เขาเริ่ม
เสร็จแล้วเมื่อวานเนี่ย
ฟื้น
ที่ที่เรียกญาติคุณรุธทั้งหมดอ่ะ ก็คือ เอ่อ เมื่อวานก็ยังไม่มีสติ
ใช่
ทีเนี้ย
อ๋อ คือการล้มนี่ล้มที่บ้านพักที่เราไปมา
ที่บ้านที่บ้านเขา
จริงๆจริงๆว่าจะเรียกว่าล้มก็ไม่ไม่ได้ล้มฮะเขา
เขาหมดสติ
เหรอ
เหมือนกับว่าหมดสติแล้วก็ทรุดนั่งอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
หมดสติ ใช่
ครับที่ที่ซ้อได้แนะนำคือนอนในหัวตรงประตูพอดีเลยซ้อไปดูมา
คืออันนี้ ค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้ก็ได้เชิญดวงวิญญาณ
อ๋อครับ
ขอ เชิญจากท่านเทวดาเจ้าที่เจ้าทางในบ้านแล้วนะคะ ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยอันนี้ ก็ได้บอกทางมาตลอดคุณรุธตามมาพร้อมกันนะคะ
อ๋อ
เข้ามาถึงก็รู้สึกมีสติแล้วใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเห็นแล้ว
เอออ๋ออ๋อครับเมื่อกี้เห็นก็รู้สึก
เนี่ยวิญญาณเข้ามาแล้ว
ดูเหมือนจะดีขึ้น
เขาเข้าร่างแล้วเห็นไหมเนี่ยได้ผลแล้ว
ครับครับ
เขาเตรียมเข้าร่างแล้ว
ครับทีนี้
วิญญาณเข้าไปแล้วเพราะเราบอกทางตลอดค่ะ
ทีนี้หมอทำ ซี ที สแกน ก็ก็คือเบื้องต้นก็คือถ้าทางกายภาพเนี่ยสมองไม่มีเส้นเลือดแตกไม่มีเส้นเลือดตีบ
เขาไม่ได้เสียหาย
ไม่มีเลือดข้างสมอง
ไม่ได้เสีย
แต่ทีเนี้ยหมอเลยสันนิษฐานว่าอาการที่ยังหมดสติอยู่เนี่ยจากการที่เช็คระบบประสาทเนี่ย ระบบประสาทเช็คถึงไขสันหลังเลย ก็คือไม่มีการตอบสนองก็หมอก็เลยสันนิษฐานว่า
อืม
สมองน่าจะขอขาดออกซิเจนนาน
ใช่ใช่
เพราะเพื่อนบ้านบอกว่าหมดสติตั้งแต่ตอนห้าโมงกว่าๆกว่าจะส่งโรงพยาบาลนี่ก็เกือบเกือบสามสี่ทุ่ม
ค่ะ ก็ก็นิ่งไปอ่ะพูดง่ายเขานิ่งไป
อ๋อ อ๋อนิ่ง
ก็เลยเข้าใจว่า
ค่ะค่ะ
ออกซิเจนเนี่ยน่าน่าจะไปเลี้ยงสมองไม่พอ
ใช่
อ๋
นานเกิน
ค่ะ
อ
เขาอาจจะหลับลึกเลย
เพราะฉะนั้นก็ ก็ก็
ทีนี้
ก็เลยหลับไปใช่
ระบบการหายใจเขาเมื่อเมื่อวานที่หมอบอกก็คือเขาหายใจด้วยตัวเองไม่ได้แต่ชีพจรเต้นดีมาก
อืม
อ๋อยังยังมีชีวิตอยู่
ผมก็เลยยังหวังว่าเออเนี่ย ก็คือถ้าชีพจรยังเต้นดีเนี่ยแล้วเราได้ เราไม่ทอดทิ้งเขาเนี่ยผมก็คิดว่า
อ๋อไม่ไม่ได้ทิ้งอยู่แล้วเพียงแต่หาเวลาคือเราไปเยี่ยมวัดเมื่อวานไงว่าจะกลับมาก็ มันไม่เวลาไม่ทัน
เขาเขาอาจจะหลับลึก
ค่ะก็คือเขาหลับคือเขาก็บ่นว่าเขานอนไม่หลับไงถ้ากับเขาได้หลับยาวนะ
ครับแล้ว
ค่ะ
คุณรุธเนี่ยน่าสงสารมากน่าสงสารตรงที่ว่าเขาเกรงใจทั้งทั้งซ้อทั้งผม
ค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ห่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขาลำบากถึงที่สุดเลย
เออ
แต่ทีเนี้ยเขา
ซอกก็พยายามหางานให้เขาแล้ว
แต่เขาไม่ยอมบอกอะ
เออ
แม้แต่อาจารย์ณัฐกิจเขาก็ไม่บอก
ค่ะ
แล้วจริงๆพอดีปีที่ผ่านมาพอดีผมสอนหนังสืออยู่ แล้วพอดีปีที่ผ่านมาผมเพิ่งออกจากงานสอนที่โรงเรียนเขาก็เลยเห็นว่าผมก็กำลังแบบ แบบอะไรยังยังยังไอ้นี่อยู่พอดีเขาก็เลยเกรงใจ
เขาเป็นคนขี้เกรงใจนะ
แล้วที่เราไปดูบ้านเนี่ยเขากำลังทำงานที่เพื่อจะไปขายของอีกรอบนึง
เข้าใจ
แล้วก็เลยสันนิษฐานว่าเพราะคุยตกลงก่อนที่หมดสติคุยกันเอาไว้อาทิตย์หนึ่งว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะย้ายมาบ้านผม
อืม
มาอยู่บ้านผมมาอะไร แล้วก็ แล้วช่วงเนี้ยเขาจะไปขายของขายอะไรผมก็บอกโอเคเดี๋ยวพี่ไปช่วยเพราะพี่ก็ว่างงานอยู่เขาก็เลยนั่งทำของเข้าใจว่าก็คุยกับลูกสาวเนี่ย อดนอน
ใช่
สามสี่วัน
อ่ะนอนไม่หลับก็เนี่ยนอนตรงตรงประตูไงหัวหัวนอนก็ตรงประตู เขาถึงนอนไม่หลับอ่ะนะเพราะว่าบอกแล้วประตูเป็นทางของคนก็เดินผีก็เดินนะเทวดาก็เดินเพราะฉะนั้นจะไปนอนตรงนั้นไม่ได้เขาข้ามตัวเขาอ่ะเขาก็นอนไม่หลับ ก็ถ้าเขาถามแต่แรกเราก็จะให้เขาย้ายแล้วเขาก็จำ
แล้วเขาลำบากมากเพราะว่าเออเมื่ออาซ่อรู้ตุลาคมที่เขาเป็นแผล
อ๋อเข้าใจอันนั้นอันนั้นอันนั้นเขาไป
ที่ขา นะ
เขาก็ทำงานเขาก็โดนเศษไม้ไป
แล้ว ครับแล้วทีเนี้ยไปผ่าหลายรอบนะฮะ
เข้าใจ
ผ่าหลายรอบแล้วตอนนั้นผมก็วิ่งไปรับส่งเขา
คือการที่เขานอนเนี่ยหัวเตียงเนี่ยตรงประตูเนี่ยทำให้เขาดวงตกนะ
ครับ
ดวงตกก็จะโดนนู่นโดนนี่นิดหน่อยก็เป็นลามใหญ่โตนะคะคือเขาต้องแก้ที่ตัวเขาก่อนนะเพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพ
แล้วตัวเขาเนี่ยที่คบกันมาเนี่ย ชอบข่มคนอื่นก่อนมีอะไรจะไปช่วยเด็กที่นั่น
อ่ะ เข้าใจเขาเป็นคนมีใจ
จะไปนั่น จะมาบอกตลอด ไปด้วยกันตลอดแต่กับตัวเองเนี่ย
เมตตา
ไม่ไม่ค่อยบอก
ไม่ได้เขาเขาไม่ได้นึกถึงตัวเองนะคะ
ไม่ค่อยยอมบอก
เขาจะนึกถึงแต่ผู้อื่นตลอดค่ะ
ก็เลยเนี่ยก็เลยรู้สึกว่า ผมก็เลยแบบ ไอ้นี่ฮะแล้วเขาไม่มีใครตอนนี้
ก็ก็ บุญที่เขามีใจเมตตาเนี่ยถึงได้ส่งผลให้เราติดตามเขาตลอดนะไม่ได้ทอดทิ้งค่ะเพียงแต่เขาไม่พูดความจริงกับเราไงเราก็ไม่รู้เขาเป็นอะไร
ครับ ครับ
นะคะ
แล้วก็เขาไม่มีใครจริงฮะตอนนี้ก็มีลูกสาว
ค่ะค่ะ
ส่วนแฟนรุธเนี่ยทราบเคยเจอไหม
อ่าไม่ทราบแล้วไปไหนอ่ะ
อ๋อพอดีเขาก็ เรียกว่าไงฮะก็ เออก็ก็ก็
อ่ะไม่
คุณนิดนึง
ค่ะวันนี้แล้วก็ขณะนี้เราได้เดินทางมาที่บ้านของคุณรุธเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ขออนุญาตเชิญดวงวิญญาณคุณรุธจากที่บ้านที่เขา วันนั้นที่เขาล้มลงไปหัวฟาดพื้นแล้วก็หมดสติหลายวันนี้นะคะเทวดาเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ขอให้เชิญดวงวิญญาณมาแล้วก็ได้มาสิงสถิตที่ได้ นำอยู่ในพวงมาลัยดาวเรืองพวงนี้นะคะก็เดี๋ยวก็เราจะนำมาเข้าไปไว้ที่หัวเตียงของ คุณรุธนะคะก็ เพิ่งนำเข้ามาก็ได้การที่เราเดินทางมาตลอดก็ได้กราบบอกกล่าวเทวดาเจ้าที่เจ้าทางตามทางตลอดนะคะ อันนี้ท่านเทวดาเจ้าที่เจ้าทางก็ คือเรายังไม่ได้กราบไหว้บอกกล่าวท่านก็รับรู้แล้วนะคะ ตอนนี้ คุณร่างคุณรุธเริ่มได้สติแล้วนะคะเนี่ยเพิ่งนำเข้ามาเดี๋ยวนี้ก็เริ่มได้สติแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้กราบไหว้บอกกล่าวเทวดาเจ้าที่เจ้าทางสถานที่ ที่พักพิงแห่งนี้ด้วยนะคะ ก็ยินดีที่ทุกท่านมาร่วมกัน คือไม่ไม่ทอดทิ้งคุณรุธนะคะ มาช่วยกันช่วยเหลือที่จะให้คุณรุธพ้นจากวิกฤตครั้งนี้